ใน
ก๊อก
ใน
ก๊อก
ในในใน
ก๊อกก๊อกก๊อก
ในในใน
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูว่าใครมาก็อยู่สบายแล้วนี่นาใครจะมาเปิดประตูหัวใจ
เออ มาลี
พี่สุ
อุ้ย
โอ้
อืมมันยังไงกันเนี่ยฮะพวกแกเนี่ยฮะ นี่ผู้ชายกับผู้ชายนี่รักกับเพศเหรอเนี่ยแกรักกับเพศเหรอฮะนี่ลักษณะนี้ไม่ใช่รักกับเพศแล้วนี่มันรักกับผีแล้วล่ะ
เอ้า อะไรเนี่ยงงหมดแล้ว
เฮ้ย ไม่ใช่มะลิเหรอเนี่ย
มันลงมะลินี่นี่มะลิอยู่นี่นนดอกไม้จันทร์
เอา
ดอนฉันดอนชื่อดอน
ไอ้ยอนนะ
ใครจะไปรู้แล้วก็หน้าตาเหมือนกันมองอย่างนี้ใครจะแยกออกวะ
โอ้โห มันเหมือนกันมากเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ
เนี่ย
ปะโทไอ้ปลาไหลทาแป้ง
มันฉันนึกว่าคนคนเดียวกันฉันนึกว่าเป็นมะลิ
ทำไมหูตาไม่ดีเลยยังไงเนี่ยฮะ ฮะ
คือจริงๆแล้วฉันอายุมากแล้วอ่ะหูตามันอาจจะฝ้าจะฟางมองอะไรไม่ชัดอ่ะ
เอางี้เอางี้
ตาเป็นฝ้า
แบงค์ยี่สิบกับแบงค์พันเนี่ยอะถ้าตาฝ้าจริงเนี่ย แกจะหยิบแบงค์ไหนอะสองแบงค์เนี่ยอะ
เห็นหรือเปล่า
เอานี่ดีกว่า
ไง
อะไร
จะบอกตาไม่ดี
เอา
หยิบแบงค์พันเลยเชียว
เอาอันนี้แบงค์พันนะเนี่ย
แบงค์พัน
ตายแล้วฉันนึกว่าแบงค์ยี่สิบฉันคนมักน้อยตั้งใจหยิบแบงค์แบงค์ยี่สิบ
อ๋อ
ไอ้แบงค์พันมันติดมา
อืมอ๋ออย่างนั้น
จ้า จ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
ตาไม่ค่อยดี
ตา
เป็นไรให้มึงตาย
เออไม่เอาสิ ตาไม่ดีตาเป็นฝ้าเนี่ย
เอาเป็นฝ้าก็ไปบอกตั้งแต่ทีแรกจะได้เอากวนอิมมาทา
เอา
อ๋อ
รับรองว่าทาสามวันเนี่ยหายเลย
หายฝ้า
ตาหลุด
เอ๊ะกับใครจะไปรู้แล้วนี่จริงๆแล้วเราแอบนัดพบกัน รหัส ที่เรา พูดถึงกันเขาเรียกอะไรวะรหัส
รหัสเขาเรียกรหัสลับ
เออเขาเรียกรหัสลับของเราเนี่ย ไม่น่าจะมีคนอื่นได้ยินไม่น่าจะมีคนอื่นรู้
จะไม่ได้ยินได้ยังไงแล้วปะโถเอ้ยแกมาส่งซิกส่งรหัสกันไม่ก๊อกไม่ก๊อกมันกี่เดือนกี่ปีแล้วฉันจะนอนอยู่ใต้ต้นไทรจะหลับจะนอนก็รำคาญฉันเลยแกล้งมาสวมรอยซะเลยไม่ก๊อกไม่ก๊อกอยู่เงี้ย
ส่งกันอะ ไอ้ไอ้ไอ้ดอนเองรู้หรือเปล่าว่าข้าสองคนน่ะรักกันมานานแล้ว
รักกันมาแล้ว
กว่าข้าเนี่ยจะหนีพ่อมาหาแม่มะลิได้เนี่ย
เดี๋ยวรุ่นนี้ยังมีพ่อให้หนีอีกเหรอ
มีสิข้าหนีพ่อมา
พ่ออะไร
ก็พ่อกำนันลูกชายของฉันนั่นแหละมันกีดกัน
อ๋อ
อย่าว่าจะพ่อเขาเลยฉันก็หนีแม่ฉันมา
อืม อ๋อรุ่นนี้ยังมีแม่ให้หนีอีกไง
ก็แม่ชบาหลานฉันนี่แหละ
ใช่
ชีวิตฉันเศร้าฝ่า
หนีอะไรมา
หนีสับเปลือ ล้อเล่นล้อเล่น
ทำไม
เออ
ถูกกีดกันตลอดชีวิตรักเราเนี่ยพี่เอ๋ยกว่าจะ
ใช่ ไม่รู้ความรักของเราจะสมหวังซะเมื่อไหร่
ไม่รู้ว่าทั้งชาติจะได้เสียกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออไอ้คู่เรานะไม่เท่าไร
ไม่เท่าไหร่ก็แสดงไม่แพงอะดิ
เออ ไม่ใช่ไอ้เราสงสารก็แต่คู่ของเจ้าทองกับหนูชบานี่แหละ
ใช่หลานฉันก็หลานแกนี่แหละ
อืม
เขาก็ถูกกีดกันเหมือนกัน
ใช่
ไม่ได้นะฉันยอมไม่ได้ที่จะให้หลานเราถูกกีดกันความรักประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกับเราเนี่ย
อืมเอาอย่างนี้ดีกว่าเราสองคนไปหาที่ลับๆแล้ววางแผน
เออแกไปวางแผนเดี๋ยวฉันมาวางไข่
อืม
เฮ้ย ไปไปไป
ไปด้วยกันนี่แหละ
ไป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 ได้รู้เรื่องเธอจะได้ช่วยกัน
ส่งให้
พ่อปู่กับยายมะลิเพิ่งได้ยินเสียงตะกี้ไม่น่าจากไปเร็วเลย
เขายังไม่ตายเขาแค่ไปสวีทกันเฉยๆอืม
ล้อเล่นล้อเล่น ไปชบาเราไปนั่งที่แคร่กัน
จ้ะ
หยุด อย่าเพิ่งนั่งอย่าเพิ่งนั่ง
ทำไมล่ะจ๊ะ
ระวังหอกข้างแคร่
หอกไหนอะ
นี่ไงหอกนี่ไง ห
โอ้
อกข้างแคร่
แค่นี้ก็ยังจะเล่นเนาะเก็บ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  อ้าวอย่าเข้าไปนั่งเยอะ
เอ้าแล้วจะให้นั่งแค่ไหนอะ
นั่งแค่นี้
โอ้ มุกมุก
อุ้ยมาก่อนบ่ายทั้งทีเล่นบ้างเผื่อมีแววได้มาอีกตัวเก่าๆจะได้ออกไปบ้าง
สาธุ